เอาแล้วนะ
แต่ว่าได้เออได้พูดค้างเลย
อุ้ยสวย
ลอย
ตัวลอยอ่ะก็วันนี้จะมาพูดเรื่องเป็นการสื่อสารประจำเดือนนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราได้ประชุมกับทีม BOC พี่ดำอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วนะคะ ก็คือจะมีเรื่องข้อผิดพลาด BOC เรื่อง Audit แล้วก็เรื่อง Dip Ship DOPA อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องการตั้งเป้าหมาย จริงๆเราอยากตั้งเป้าหมาย BOC ผิดพลาดเท่ากับ0เนาะ ก็คือเราตั้งเป้าหมายกันแล้วนะคะว่าปีที่แล้วเมื่อเช้าเราพูดไปแล้วเนาะส่วนหนึ่ง ปีที่แล้วเราผิดพลาด8ข้อ8 ข้อนะคะ ก็คือในเรื่องของการผูกความสัมพันธ์ error document 4 รายการ ความผูกความสัมพันธ์ 2 รายการ แล้วก็ตัวเช็คอีก 2 รายการ ซึ่งที่เราผิดมากที่สุดในโซนระยองที่สุดมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของ error doc ก็คือ error doc ประมาณ 30 กว่า คือรวมทั้งหมดทุกคนนะคะ ของเราก็คืออยู่ในนั้น 4 รายการ ส่วนตัวปีนี้ค่ะ จริงๆก็ตั้งเป้าหมายว่าไม่อยากให้ผิดพลาดเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น เรื่องอะไรที่คิดว่าสำคัญพี่เป
เช็ค
การเช็คนะคะ ผิดเรื่องเช็ค การเข้าเช็คผิดบัญชี การรับเช็คผิดเงื่อนไขของการเข้าชื่อไม่ตรง การเช็ค account only payee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเช็ค PDC ก็คือไม่เข้าไม่ตรงเงื่อนไข คือเราจะรับล่วงหน้าได้กี่วันนะ
หนึ่ง
300
365 วันนะคะวัน
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคก็ถูกแล้วแต่ก็คือรับเช็คล่วงหน้าได้1ปี ก็คือเงื่อนไขการรับเช็ค PDC เป็นยังไงบ้าง มีเงื่อนไขยังไงบ้าง <laughs> เอาที่พี่เปเข้าใจ
ต้องขีดค่า
ที่เมื่อเช้านี้เล่าไปว่า
Account Payee
รับล่วงหน้ายังไงบ้าง
ใช่
ค่าหรือผู้
ผู้ถือต้องขีดช่อง
ต้องขีดค่าหรือผู้ถือ
ขีด ช่องหรือผู้ถือ
เช็คก็คือห้ามเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือใช่
ก็คือเช็ค PDC ก็คือห้ามเปลี่ยนมือ ต้องมีขีดค่าหรือผู้ถือ แล้วก็ถ้าขีดค่าหรือผู้ถือต้องไม่มีสลักหลัง ถูกไหมเพราะว่าสลักหลังก็สามารถเปลี่ยนมือได้
อืม
อันนี้เราได้ให้พวกพี่ๆปีที่ผ่านมาเขาก็ได้ให้ความรู้กับเราแล้ว แล้วเราก็มีประสบการณ์มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นบางที่เขาก็แชร์กันมาว่าอย่างบีบี้รับ คนนั่งข้างๆบีบี้เป็นพี่นุ พี่นุก็เป็นคนตรวจ บีบี้รับพี่นุเป็นคนตรวจ พี่แบบเป็นคนคีย์ก็คือ3คนเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันโอกาสในการผิดมันก็จะน้อย อย่างสมมติว่าถ้าเราไม่แน่ใจ อย่างพี่ด้ารับเช็ค PDC มา พี่เปช่วยหนูดูหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเรามีเวลานะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะช่วยกัน ก็พี่ก็จะเป็นคนสกรีนให้ ตัวเราสำคัญที่สุด คือลำดับแรกก็คือเราจะต้องเป็นคนดูคนแรก ด่านแรกสำคัญที่สุดอยู่แล้ว คือถ้าคนแรกไม่ผิดหรือผิดนิดหน่อย คนที่สองก็ช่วยดูได้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาคือตั้งว่าเรื่องเช็คปีหน้าเราขอ error เป็น0เลย เพราะว่าเราคิดว่าเรามีประสบการณ์กันมาแล้ว แล้วก็ความรู้ทุกคนก็โอเคหมดแล้ว ตอนนี้เวลาบีบี้รับเช็ค clearing ทำยังไงบ้างคะ
ก็เช็คชื่อบัญชีก่อนค่ะอันดับแรกก่อนที่จะลง ก็คือเช็คหน้าเช็คกับบัญชีที่จะเอาเข้าหรือว่าใบเดอินชื่อจะต้องตรงกัน
อืม
ถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวก็คือไม่
ต้อง Open Section ดูก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องดูก่อน
ก็คือ Open Section ดูแล้วก็ดูทั้งเว็บทั้ง SD ถ้า SD บางทีเราไม่ชัวร์เราต้องไปเข้าไปดูใน RA ของเขาเนาะ
ใช่ก็ต้อง RA
อันนี้ก็คือเท่าที่เห็นก็คือบีบี้ก็คือทำได้ดีแล้วพี่นุกก็ทำได้ดีคือทุกคนบางทีพี่เจนอ่ะบางทียังไม่ได้ชินเนาะว่าแบบมันไม่ค่อยได้รับเช็คเท่าไหร่บางทีก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยจับเช็คมาก็คือลงเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ดูใน Open Section ดูก่อนหรือไม่ก็ดูในเว็บ32ดูก่อนว่าชื่อบัญชีเขาตรงกันไหมดูทุกใบนะคะเพราะเราเคยมาแล้วว่าดูใบนี้ไม่ดูใบนี้อะไรเงี้ยมันก็คือก็พลาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกค้ามี10ใบต่อให้เข้าบัญชีชื่อคนเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะรัชนีเคมีคอลใบนี้อาจจะเคมีคอลอาจจะไม่มีข้อขึ้นมาก็ได้อาจจะไม่มีเคมีก็คือเราต้องดูทุกใบเพื่อที่จะให้เข้าก็ต้องให้เวลากับเขานิดนึงเดี๋ยวหลังๆไปมันจะชินแล้วก็เพิ่มความละเอียดให้เราเองค่ะ ก็คืออยากไม่อยากตั้งเป้าว่าเราจะไม่ผิดพลาดเรื่อง BOC เนาะ ส่วนเรื่อง BOC เรื่อง document ก็อย่างที่บอก <coughs> ขาดลายมือชื่อลูกค้าซึ่งสำคัญมากขาดลายมือชื่อลูกค้าขาดลายมือชื่อผู้อนุมัติ การ dormant เราจะต้องเลือกเป็น
เจ้าของบัญชี
เจ้าของบัญชี
ถ้าเราไม่ได้เลือกเป็นเจ้าของบัญชีในกรณีที่คนอื่นมาทำแทนเราต้องมีการ
ออกแบบ
มาขอ แบ
call back ใช่เก่งจังเลยอ่ะ พอไหมเนี่ยแล้วก็อันนี้ของเรื่อง BOC ข้อผิดพลาดเนาะต่อไปเรื่อง audit จำได้ไหมว่าสาขาเราอ่ะผิดเรื่องอะไรบ้าง
บัญชี กลุ่มพิเศษลูกค้ากลุ่มพิเศษ
อืม
หนึ่ง
เรื่องบัญชี
อ๋อพี่ได้ยังไม่ได้มา
เปิดบัญชีไอ้นั่น
อ๋อฟาก้าใช่ไหม
ต่าง แฟก้าชาวต่างชาติ
อ่าต้องชาวต่างชาติ
แล้วก็เรื่องสมุดบัญชีในการ
ดูลายเซ็น
ดูลายเซ็น
ก็คือดูลายเซ็นหลังสมุดอะไรเงี้ยบางทีไม่ได้ตรวจสอบลายเซ็นหลังสมุดตอนนี้นะคะก็
ปฏิบัติแล้ว
การ audit ก็คือ audit เราจะต้องผ่านเนาะตอนนี้ audit เราผ่านเราผ่านไปแล้วปีที่แล้วปีนี้อาจจะเป็น CCA ก็คืออะไรBOM เนาะเป็น BOM ก็คือ BOM ก็เขาจะมา2วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เหมือน audit จะมาแบบหลายๆวัน BOM ก็คือมาตุ้มมาเลยก็คือเอกสารในการจัดเก็บเอกสารของเรานะคะก็พวก PDPA เอกสารบัตรประชาชนลูกค้า เราต้องเก็บในลิ้นชักที่ปิดล็อกให้เรียบร้อยไม่วางเอกสารแบบนี้อย่างเงี้ยถูกสิ้นวันโทรศัพท์มือถือแบงค์แท็บเล็ตแบงค์ก็คือต้องเก็บในลิ้นชักที่ล็อกได้นะคะเอกสารของเราเหมือนกันก็ต้องล็อกในลิ้นชักที่ล็อกได้ อันนี้บอมเขาก็จะสอนมาเลยว่าเราตรวจสอบลายมือชื่อลูกค้าหลังสมุดไหมก่อนทำรายการถอนถ้าลูกค้ามาถอนมอบฉันทะหรือว่าจะ มาถอนด้วยตัวเองอะค่ะ ก็เราจับบัตรมาเรา DOPA diff shift แล้วเราทำรายการดูลายเซ็นก่อนที่จะทำรายการหรือเปล่า แล้วก็การดูลายเซ็น ในระบบ ESS ตำแหน่งพี่นุกดูลายเซ็นได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ในระบบดูได้
เข้าได้ดูได้แต่ไม่สามารถ
แต่ไม่สามารถเซ็นได้ แล้วก็สามารถเซ็นให้บีบี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
บีบี้พี่นุกเซ็นได้ไหม
ไม่ได้
โอเค ก็คือเข้าใจแต่พี่เปกับพี่ดาด้าก็คือเซ็นได้ดูได้ แล้วก็พี่ดูได้เซ็นได้นะคะ ที่ส่วนใหญ่ที่เขาผิดก็คือการควบคุมกุญแจรหัส asset ต่างๆ ไม่รัดกุมเพียงพอ ก็คือหมายความว่า อย่างกุญแจคู่ดอกต้องเก็บภายใต้ CCTV เท่านั้นคือเอาไปเก็บในล็อกเกอร์ได้ไหม
ไม่ได้
เอากลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ก็คือเราก็จะต้องเก็บในตัว ภายใต้ CCTV ก็คือเขาจะดูเลยว่าตอนเช้ามาเราเอากุญแจที่มันอยู่ในลิ้นชักเราเอากลับบ้านได้นะคะ ก็เอากลับบ้านมาเราก็ควักออกจากกระเป๋า แล้วก็เปิดเอากุญแจคู่ดอกที่อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งก็ไว้ติดตัวไประหว่างวันเราก็อาจจะติดตัวเราก็ได้ค่ะ แต่ตอนเย็นกลับบ้าน เราก็ต้องไปเก็บไว้ที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุญแจคู่ดอกเราก็ต้องมีการเซ็นรับคู่ดอกให้ตรงกับคนถือเนาะบางทีมันจะไม่ตรงกับคนถือ ไม่ได้เนาะคือแบบว่าเราอาจจะมีฝากเพราะว่าพอเวลานุกคืนแล้วพี่ดารับต่อ ก็คือพี่ดาก็เซ็นเลยนุกก็เซ็นเลย พอพี่ดาส่งต่อพี่เปพี่เปก็รับเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของเราจะเป็นเจนอยู่แล้วนะในการนั่ง เราจะไม่ได้ให้ CFO เป็นคนนั่งคั่น ส่วนเรื่องการบันทึก UBO พี่เปคิดว่าพี่เปเข้าใจแล้วเนาะเออเพราะว่าเรา UBO เราค่อนข้างที่จะผูกกันบ่อย เราก็มีประสบการณ์เยอะแล้วว่า SHJ สำหรับผู้ถือหุ้นเกิน
20
20เหรอ หรือ 50
SHJ 50
SHJ 50 SHA
20
20 CEO UBO ก็คือตามที่ลูกค้า declare แล้วก็ต้องไปดูในตัวหนังสือรายงานรับรองรายงานหนังสือรับรองโอเค
อืม
ก็ส่วน AUS ก็คือ
ผู้
ผู้มีอำนาจลงนามพี่นุกต้องจำเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวนี้นะ
มีอำนาจลงนาม
เพราะว่าจริงๆมันไม่ยากหรอก แต่เพียงแต่ว่าก็คือพอผูกเราคือของเราอ่ะมีอาจารย์ไม่ให้เรามีให้เราทุกเดือนแหละ อาจารย์เราเยอะ เพราะว่าลูกค้ามาเปิดบัญชีที่เราค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคนลูกค้าก็คืออาจารย์ให้เราจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ Diff Shift DOPA ในเมนูศูนย์ หมายความว่าปีนี้เขาจะหักเป็น High Risk นะคะ ถ้าเราไม่ Diff Shift DOPA ในเมนูศูนย์ เลยแบบเช่นอะไรบ้างที่เรา ถอนเขาจะดูเลยว่าถอนฝากเช็ค
ฝาก statement
statement ขอหนังสือรับยืนยันยอดก็คือ 13 รายการที่อยู่ในตัวเว็บ 32อะค่ะ ถ้าเราไม่ทำรายการ DOPA Diff Shift ลูกค้า ในเมนูนี้ก็คือ เราจะโดนหักในหมวด high risk นะคะ ซึ่งโดนหักเราก็ไม่ได้อยากให้โดนหักอย่างที่พี่เขาบอกว่าเรายังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ไหมอย่างเช่นรับบัตรลูกค้ามาอุ้ยลูกค้าเป็นบัตรตลอดชีพไม่มีวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าไปใน diff shift ก็คือเขาบอกแล้วเนาะทุกบัตรทุกประเภทไม่ว่าจะ <coughs> มีวันเกิดไม่มีวันเกิดพศ เขาเรียกอะไรตลอดชีพ
อืม
ต้อง diff shift ต้องเสียบบัตรเข้าไปเพื่อที่จะ ให้ดูว่ามันเป็น error แล้วอะไรเงี้ยรวมถึงรายการ reverse นึกออกไหมที่เขาบอกว่าเรา reverse โดยที่แบบลูกค้าไม่อยู่แล้วแล้วเราไปใส่ข้อมูลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ พอหน้าจอ SD มันร้องหา สมมติเป็นรายการถอนเนาะ เราทำรายการถอน cash แต่ทำเป็น TR แล้วเวลาเราจะยกเลิกอย่างเงี้ยสมมตินะคะเราจะยกเลิกอะ ใน SD มันต้องร้องหาเขาเรียกอะไร
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนแล้วก็ให้เราเสียบบัตรประชาชนแล้วก็ต้องคีย์ข้อมูลแต่ตอนคีย์อ่ะเราต้องคีย์เป็นสาขาบัตรประชาชนเราต้องเลือกเป็นอื่นๆใช่ไหมมันจะมีบัตรประชาชนพาสปอร์ตอื่นๆเราเลือกเป็นอื่นๆแล้วก็ใส่เป็นสาขามาตาพุธ
อื่นๆอื่นๆแล้วก็เลือก สาขา
แล้วก็บัตรประชาชนเลขที่บัตรประชาชนเราใส่เป็นรหัสสาขาเราเป็น0456ส่วนชื่อนามสกุลใส่เป็นข้อมูลเรา
เลข เลขบัตร ใส่ 456 ทำรายการ
ผู้ทำรายการบีบี้เป็นคนแก้ไขรายการกนกวรรณนามสกุลวันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นก็คือ ส่วนตัวนิติบุคคล ที่พี่เปเคยถามปะว่านิติบุคคลต้องใส่ข้อมูลนิติบุคคลไหมใส่เลขที่บัตร
อืม
ใส่ข้อมูลคนมานะคะ ก็คือใส่บัตรประชาชนคนมาแต่ว่าทีเนี้ยมันต้องถอนหลายอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เจ้าของบัญชีใช่ปะ
อืม
พี่เปนึกออกปะ
มงกุฎก็ใส่พี่
อืม
อย่างมงกุฎก็ใส่พี่กาซินี
การซินี
อืม
ไม่ได้ใส่เลขที่นิติบุคคลนะ
ต้องพิมพ์มาด้วยเพราะว่าลืมไม่ได้ ลืมมันจะฟ้อง
ก็อยากเน้นย้ำในตัวของตัวโดป้านะคะอันนี้ ก็เปอร์เซ็นต์ของเราก็ยังก็เพิ่มขึ้นนะคะจากเดือนธันวาก็เราก็จะเป็นสีเขียวอยู่นะวันนั้นที่เมื่อวานที่เราดูเนาะ ก็ ยังก็คือขอให้เพิ่มขึ้นจริงๆอยากให้ 100% ตอนนี้เราประมาณ97ที่เขาส่งมาให้ถึงวันที่22อ่ะ ก็ นี่ไงที่ก็คือเราก็เพิ่มขึ้นอยู่เนาะมาบตาพุธก็คือ 97.46% ก็คือมากกว่า 95 จริงๆเราตั้งเป้าหมายไว้ที่เต็ม100คือ100เนี่ยหมายความว่าทุกคนถ้าทุกคนทำถูกทุกอย่างมันก็คือ100แล้วอ่ะมันก็คือจับบัตรประชาชนลูกค้ามาให้ดิฟชิปก่อนเลยไม่ว่าจะทำอะไรลูกค้าจะทำรายการอะไรคะโอเคสวัสดีค่ะลูกค้าทำรายการขอบัตรประชาชนด้วยค่ะฝากเงินนะเราก็คือดิฟชิปก่อนฝากเงินอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าอย่างเมื่อวานระบบมันขัดข้องเนาะก็เราแต่เราก็ไม่มีปัญหาเนาะก็คือเราดิฟชิปได้แต่เมื่อวานเขาบอกว่าให้ FR ก็ได้ ก็คือ FR ได้ ก็หมดแล้วก็ยังไงก็ฝากเรื่อง BOC เรื่อง นีเรื่อง BOM ที่จะน่าจะเข้าเราในปีนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง DOPA detect ฝากให้ทุกคน ตรวจอย่าง BOC ก็อยากให้คนทำคน cross คน checker ก็คือเพิ่มความรอบคอบแล้วก็ใส่ใจเราว่าถ้าเรามีสติอย่างที่เขาบอกนะก็คือทุกคนมีสติแหละแต่เพียงแต่ว่า <laughs> ก็เพิ่มสติของเราแล้วก็ให้ความรอบคอบแล้วก็รู้ว่าเราผิดตรงไหนเราแก้ไขตรงไหนเราไม่ผิดเรื่องเดิมแล้วก็เรื่องใหม่ๆเราก็ป้องกันไม่ให้มันผิดอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อยากให้ว่าผิดต้องเรื่องนี้หนูไม่เคยผิดค่ะพี่อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร ก็ช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ